มจาริสุปทา
พ่อเลิศเรืองศรี
กายกรรมังวา
พ่อส
จากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติ ปทากินา
นายอภิชาติเรืองแพทย์
นิกาตวานาลพันตเต
ป
กิเนชยันโตโพธิยามโมสักกายานังนันทิวัสโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยา
พ่อคำไมหลังปี
อปาราชิตาปันลังเกสิ ปทวิโป
คาเรอภิเส
เกสาภพุทธานังอากาปโต
แม่นุ่น
ตติสุนากาตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติยังสุขโนสุโมโหโต
แม่โอ้ตาผล
ธรรมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรร
แม่บัวไล
ปริ
มานนท์
ปทากินาปทากินานิกตวานาลาพันตเตปทากิเนชยันโตโพธิยาม
แม่
สักกาย
พิเรือง
ติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยา
แม่สมบัติทางการราช
วราชิตาปัลลังเกสิเต
แม่ละม่อมสังโฆ
คาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมทติสุนา
แก้ว
ตังสุมังคลัง
แม่อภร
ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระ
มจาริสุปทา
กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา
กินัง
ปทากินังมโนกรรมังปณิเตปทากินา
แม่ประสงค์
กินานิกัตตวานัลพันตเตปทากิ
รัตน
ยันโตโพธิ
ยาโมเร
สักกายานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโย
ทองจันทร
จยสุจยมังคะเลอปราชิตปั
แม่สิริพรพิโรราช
เกสีเสปทาวิ
แม่มงคลปิ
เสเกสัพพพุทธานัง
แม่บัวเรียงสีทอง
อาปโตปโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติ
แม่สง่าชาติชาลี แม่นิพรคำแก้ว
สุขโน สุโมโหโตจตุเยตังพระมจา
แม่ดวงรัตดาเบ้าบัวเงิน
ริสุปตาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังป
แม่ปิ่นทองชุมพล แม่โสภาชื่นอก
ทาขินังมโนกรรมังปณิเตเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเตปทาขิเนจยันโต
แม่นางสมหมาย แม่อัมพร สอนเมือง แม่อ่อนตากล้าหาญ
มุเล สัก
แม่หมูเลี่ยมชมพูโชติ
เอวังตวังวิจโยโหหิจย
แม่จันดาพรหมแก้ว
สุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
แม่สมบูรณ์มากวง
สีเตปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมป
แม่ประคองชั่วโมวิน
โต ปโมทติสุนาคาตังสุมัง
แม่ทองใส
สุปป
วงอินยอม
ตังสุโงติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยตังพระมจาริสุปตาขินัง
แม่หลุยศรีห้วยคำ แม่ถนอม พันเทพ
กัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตป
แม่ปันวงอินยอม แม่เข็มไทยหงอิน
ทาขินังปทาขินานิกัตวานาลพันตเตป
แม่ปรัง ขันติ
ทาขิเนจยันโตโพธิยา
แม่สำอางยาวราช
นังนันทิวัฒ
แม่สำลิดบุญรังน้อย
โน เอวังตวังวิจโยโห
แม่ไม้
หิจยันสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเร
คำวง แม่ไลชัยชาญ
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมป
แม่บุญช่วยจันวิเศษ
โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห
แม่สุรินทร์อนุสิทธิ์ แม่วันศรีคำสง
จตุเยตังพระมจาริสุปตาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานาลพันตเตปทาขิเนจยันโต
แม่บุญช่วยสิงห์เหลือ แม่แสงจันทร์สิงห์ดี แม่บัวบานนรศรี แม่บุญถึงทองโคตร
โพธิยามุเรสักยานังนันติวัต
แม่สุวรรณคาพันสิงห์
เอวัง
แม่สำเนียงต้นกัญญา
วิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเล
แม่หมูเยี่ยมศรีพุทธา
อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเร
แม่ทองล้วนวิเศษวุฒิ
อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาป
แม่มันตาปีป้าย
โต ปโมทติสุนาค ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตวาลพันตเต กิเนชยันโตโพธิยังโมเวสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิทโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสิเสปทวิโปกะเรอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกาตวานาพันตเตปะ ชยันโตโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิทโยโหติชยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปะโตปะโมทนิสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกาตวานาลพันตเต ปทากิเน
เราก็ โอกาสจาก ท่านพระมหาอุเทนจิรวัฒโน รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ท่านครูบาอาจารย์ ที่เป็น ผู้นำในการประพฤติปฏิบัติ ท่านเจ้า วาสใหม่ ว่าที่เจ้าอาวาส พระมหา พงษ์พัฒน์ วงเล็บว่า มหาตน เอิ้นบ่ถือจักเทื่อพงพัฒน์พงพัฒน์นี่ อันว่าต้นคือพ่อโลด สมชื่ออยู่ใหญ่ๆบ่ต่อดอกอึมซึม แล้วก็ขอขอบคุณ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ที่ได้จัดให้มีโครงการประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็เป็นการ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ซึ่ง เราท่านทั้งหลายถ้า ไม่จัดเป็นกรณีพิเศษอย่างนี้ เราอยู่ที่บ้าน เราก็ทำอยู่แต่ไม่เป็น ลักษณะพิเศษ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ มีธุระที่จะต้องไปต้องทำ ไปไปมามาก็เลยไม่ได้ทำ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันปฏิบัติตั้งแต่วันที่สิบ เป็นต้นมา ก็ถือว่าเป็นนักปฏิบัติธรรม คำว่านักอยู่ที่ไหนได้ยินข่าวไป ก็คือซุ่ม สมัครเล่น สมัครเล่นโอ้ยไปลองเมืองกัน มามือหนึ่งบ่เป็นทาเลยไปหนาว ซุ่มนั่นสมัครเล่น แต่ว่านักปฏิบัติธรรม ได้ยินข่าวไป ไปตัวห้องหนาวหนาวก็ไปอยู่บ้านก็หนาวคือกัน แต่บ่ใหญ่ ไม่เอา บ่แม่นว่าบ่หนาวเลยอยู่บ้านก็หนาวอยู่นี่ก็หนาว แต่ว่าอยู่บ้านหนาวบ่ได้ปฏิบัติธรรม บ่ได้สวดมนต์บ่ได้ไหว้พระบ่ได้เดินจงกรม ไหว้ผู้เดียวก็สิส่ำใด อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุปสวากขาโตสุปฏิปันโน กราบบ่ทันแล้วนอน นั่นไหว้ผู้เดียว แต่ว่าอาตมาอยู่นี่ไหว้นำหมู่ เลิกปานใดก็ต้อง ยอม บางทีม่วนสมัยใหญ่ทำวัดแปลบ่ ม่วนอีหลีเด้ทำวัดแปลนี่ เป็นจังม่วน มันรู้จักความหมาย ถ้าบ่แปลก็โอ้ย นั่นแล้วตัว มันสิเกิดความ ท้อแท้ขึ้นทันทีแปลเท่าใดแฮ่งม่วนบทใดบ่เคยแปลนั่นเพิ่นพาแปล โอ้มันเป็นจังซี่ตัวนี้ ได้ม่วนขนาดบทธรรมนิยามพาแปลแฮ่งคักไม่ออก ว้าเพิ่นนี่คักปานนี้ติละเอียดละออ มันบ่ได้แปลบทธรรมนิยาม สิตรัสรู้ไปครึ่งหนึ่งพู้นแหล้ว เพราะฉะนั้นเราได้เสียสละเวลามาประพฤติเพื่อบูชา พระพุทธเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า บูชาจังไดก็คือยกย่องสรรเสริญเพิ่นนั่นแหละ พุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณ ยกย่องสรรเสริญเชิดชู นอกเหนือจากนั้นก็ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อุทิศส่วนกุศลให้เพิ่น เป็นหยังจังให้เพิ่น ให้เพราะเพิ่นเป็นผู้อุปถัมภกพระพุทธศาสนา ให้บ่พอเพิ่นเป็นผู้ปกครองดูแล ประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขถึงแม้ว่ามันสิบ่เรียบร้อย แต่ว่าก็อยู่ในฐานะที่ ร่มเย็นเป็นสุข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นรู้จักบ่เฮาเฮ็ดจังซี่ ฮู้ ถ่ายทอด ถ่ายทอดอยู่นำหมู่นี่สถานีน้อยถ่ายทอด ยิ่งปัจจุบันนี้มีสื่อต่างๆจะออกไหว้พระสวดมนต์ซุมหนึ่งไหว้อยู่นี่ซุมหนึ่งออกเฟซบุ๊กพูนผู้ใดเปิดเมือง รายการที่เป็นบุญเป็นกุศลนี่ สำนักพระราชวังสิเปิดถวายให้ในหลวงเพิ่นได้เบิ่ง เบิ่งเด้เบิ่งเบิ่งตลอดผู้ใดเฮ็ดดีแก่เพิ่น ที่มีกำลังใจ กำลังใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เฮาบ่ทันรู้จักว่ามันเป็นจังไดถ้าบ่พิจารณาละเอียดบ่รู้จักเขาย่องดีใจแป๊บเดียวก็เศร้าแต่ว่าดีเด้ แต่ว่าถ้าตรงกันข้าม ถ้าผู้ใดบ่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 คิดว่าผลทางภายในมันสิ มีผลกระทบส่ำใด เราลองถือเขาด่าได้ยาย ถือเขาด่าถือเขาจมถือเขาเว้าพื้น บ่หลับเบิดคืนเด้ มันร้ายแรงขนาดนั้น มึง ตื่นยามมื้อเช้านี่ไปจัดการมันไปด่ามันไปตอบโต้มัน บ่ได้ด่าบ่ได้ตอบโต้เขาบ่หลับอีกคืนต่อไป ผลภายในมันร้ายแรงขนาดนั้น บัดนี้ ถ้าเพิ่นฮู้ว่าผลภายในมันดี โอ้ประชาชนทั้งหลายทั้งปวงนี่ปรารถนาจะให้เฮานี่ อายุมั่นขวัญยืน เพิ่นว่ากำลังใจก็ดีขึ้นดีขึ้น ทนถ้าว่ากำลังใจดีอย่างอื่นก็ สิดีขึ้นไปนำ สังเกตเฮาไปลง ชื่อ ลงนามถวายพระพรถ่ายทอดหัวเห็น ทั้งพระทั้งฆราวาสทั้ง สมาชิกสายต่างๆกลุ่มคนต่างๆไปต่างศาสนาก็ไป เป็นหยังล่ะ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ผลภายในให้แก่ในหลวง แต่มันเจ้าเจ้าข่อยป่วยปานนั้นไปเลยได้แน่นะได้ ไปแล้วไป เพิ่นบ่ไปง่ายเพราะว่ามีกำลังภายในหลายดวงแต่ว่าอยู่นี่จักดวงแล้วตั้งแต่มื้อวันที่สิบขึ้นมาจักดวงได้ ตั้งแต่โยมนี่ก็ร้อยกว่าแล้วพระอีก มีผลมี ที่เปรียบเทียบให้ฟังนะ แต่ว่าเฮา บ่ทันตกถึงเจ้าของเองแต่ถ้าว่ามันถือของเจ้าของสิดีใจ สมมุติว่าเฮาจัดงานนี่ละปฏิบัติธรรมนี่ พระมหาอุเทนนี่จัดปฏิบัติธรรมออกไปจากนี้ญาติโยมโอ้ยสรรเสริญเพิ่นไปดีขนาดสวดมนต์สวดพร ในใจของเราเนี่ยโอ้ย เย็นดีใจ เฮ็ดยากมาได้ก็เฮ็ด บ่มีก็ต้องไปหาแสวงหาเพื่อสิญาติโยมมาประพฤติปฏิบัตินั่นคือผลภายใน ส่งออกไปทั่วโลกนี้ มันได้ประพฤติมันได้ปฏิบัติ คนเฮาถ้าว่าจิตใจดี สิ่งต่างๆก็ดีตามนั้นเพราะฉะนั้นจิตใจเป็นสิ่งสำคัญเฮามาฝึกอยู่นี่ฝึกกายฝึกใจ ฝึกทั้งกายฝึกทั้งใจ แต่ฝึก ใจซื่อๆนี่ก็ บ่แม่นล่ะเนาะเพราะว่าเฮาบ่ทันเป็นหยังนี่ ต้องกายนำ กราบมันเป็นกายบ่กราบ กราบพร้อมกันบ่ได้ กราบพร้อมกันถ้าบ่พร้อมกันเนี่ยเธอได้จังได เอาไหม ว่า ฝึกเต้นบ่อ่อนน้อมเอาไหม วาจาสวดมนต์ทำวัดบ่พร้อมกันผู้หนึ่งขึ้นผู้หนึ่งลงเอาไหม เอาไปมากก็ได้ พร้อมเพรียงกันฝึกกายฝึกวาจา ฝึกใจ แล้วครูบาอาจารย์เพิ่นนำพาฝึกใจ เป็นหยังจังฝึกใจเพราะว่าใจนี่ ในบรรดาในร่างกายของเฮานี่ เพิ่นก็ว่าใจเป็นสิ่งที่ มีคุณค่ามาก ใจพามาก็จังมา ไม่ใช่หนึ่งถามเสียงเนี่ยรถได้ล่ะพามาปะ หารถสิตายสิมาส่ง รถบ่พามาสิได้มาสิปะ เถียงอยู่ในใจลงไปนะ รถพามาก็จริงอยู่แต่ว่าว่าใจมันบ่มาเนี่ยโดดก็ได้ได้รถแม่นบ่ เออนั่นน่ะจอดไปสูงสิลง อันใจมันบ่พามาเนี่ย เพราะฉะนั้นใจนี่สำคัญที่สุด ก็เลยมาฝึกใจเป็นผู้นำ ฝึกแต่แต่มื้อวันที่สิบฮอดเดี๋ยวนี้ กลับเมื่อในบ้านกลับเมื่อฮอดบ้านก็บ่ฝึกไปก็ได้ไปได้ <laughs> มันสิออกทางข้างเลย เพิ่นจะว่าให้ฝึกอยู่ตลอดเวลา ที่เฮามีโอกาส มันสิขาดตอนจากนี้ไปก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮามีแนวได้แล้ว ไปอยู่บ้านก็คิดได้เออเพิ่นพาเฮ็ดจังซี่ตัว สังเกตว่าใจมันเบา เนาะ ไปรอบโลกนี่ มานั่งอยู่บางคนนั่นจบแต่เนาะเนาะปล่อยลงไงบ่เนาะ สิไปบ้านขาม มันไปฮอดแล้วเด้ฮอดบ้านขามแล้วซุมหนึ่ง ไปแล้ว มองได้เคยไปเห็นเบิด แม่เพชรไปไสแน่บ่เราเห็นเบิดเลยเด้ ที่เว้าอยู่นี่เพิ่นไป มันคิดไปก่อน เพิ่นว่าวัดลัดนิ้วเดียวเกิดขึ้นได้พันขณะจิต ผู้น่ะเร็วปานนั้นละวันเอาไป แล้วก็เป็นสภาพที่ เบา ไปเร็วไปไกล ไปผู้เดียวก็มีได้ตั้งแต่ บ่ส่วนผู้ใดได้ไปผู้เดียวสังเกตมันนั่งเนี่ยมึง ไปผู้เดียวรอบโลกได้ เพิ่นจะบอกว่า อยู่คนเดียว ให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจามันก็แม่นตัวเนาะ อายุนำกันหลายๆบ่บ่ถือบ่สินำเอาแล้ว ต้องระวังเพราะฉะนั้น เพิ่นได้เปิดโอกาสให้พวกเขาได้มาฝึกมาหัด กายวาจาใจ ญาติโยมทั้งหลายก็ เป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นชาวพุทธชั้นนำ เป็นชั้นนำ ไปเทียบกับทุกไทบ้านซุมบ่มา บ่แม่นชั้นนำ ชั้นตาม ตามเฮาต่อซุมนี้ซุมชั้นนำเบิดหนึ่งมีศีล มานี่ก็ขอให้ได้รับศีลแปด เห็นบ่คือศีลห้าได้เขียน ศีลแปด ศีลแปดกับศีลสิบบ่ต่างกันปานใดเด้ ลื่นกันอยู่ข้อเดียวเท่านั้นตัวเนาะ ของสามเณรก็ สิบอยู่เด้ของพระเจ้าก็สิบอยู่แต่ว่า ลดลงมาเป็นข้อหนึ่ง สรุปใส่กันมาลากับนัจคี อีกข้อสุดท้าย ของพระของเณรบ่มี ไอ้ของเณรมีของแม่ออกบ่มี ถ้าแม่ออกมี บ่ได้จับเงินแล้ว บ่มีแนวฉันแล้ว นั่งเฉยเฉยมันว่างเปล่าเนาะอยู่หั่น ว่างเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นเฮามาเฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นการฝึกหัดจิตใจเป็นบุคคลชั้นนำ ทำหน้าที่ประโยชน์หลายอย่างหนึ่งละประโยชน์เจ้าของ มาตั้งใจประพฤติปฏิบัติ สองประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ผู้อื่นก็ แล้วในหลวงผู้ยืนผู้อื่นบ่หันนอกเหนือจากเฮานั่น เพื่อในหลวงแล้วในหลวงจะต้องพัฒนาประเทศชาติถ้าเพิ่นอยู่ขึ้นไปได้เพิ่นตั้งใจว่า หนึ่งร้อยยี่สิบปี จังสิไป เชื่อบ่ยาย เชื่อ เชื่อโลด <laughs> เพิ่นมี เพิ่นมีเซลล์พิเศษอยู่ ที่แพทย์หาให้ อันนี้กระซิบอย่าปากไปปากมาคนสินี้ พวกแพทย์เขาไปหาเซลล์เด็กทารก ที่เกิดใหม่ๆอยู่โรงพยาบาล เสียชีวิตแต่ว่าเซลล์บ่ทันตาย เก็บสะสมไว้ มาฉีดเข้าร่างกายในหลวง มาฉีดเข้าร่างกาย พระชาย มาฉีดเข้าร่างกาย พระวงศ์ทุกพระองค์ฟื้นขึ้นมาตื่นขึ้นมา แต่แต่ว่าอย่าปากไปปากมาคนสิได้ยิน ก็กระซิบได้นี่ <laughs> กระซิบใส่เครื่องเป็นไปได้บ่เป็นไปได้บ่เป็นไปได้ เพราะว่าเซลล์ ประสาทของคน น้อยเดียวเขา พิสูจน์ ดี เอ็น เอ กันหมดนั่น มันสิตายไปจักปีแล้วก็สร้างก็ยังไม่ยังมีให้พิสูจน์ได้อยู่เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ เป็นความจริงได้ บ่แม่นเรื่องเหลือเชื่อ เป็นความจริงได้ เฮาเมืองหนังต่างประเทศมันสามารถโคลนนิ่ง ให้คน เป็นคนคือกันเบิดเป็นรูปร่างอันเดียวกันเบิดบ่สามารถที่แยกออกได้ ได้มาจากเซลล์ตัวเดียวกันแยกแยะ เพราะฉะนั้นเพิ่นตั้งปรารถนาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบปี จึงบ่เกินความสามารถของแพทย์ปัจจุบัน ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ให้ในหลวงในหลวงก็ทำประโยชน์ผู้อื่น นอกเหนือจากนั้นประโยชน์อย่างยิ่งยวด คือปรมัตถ์ มานี่ตั้งใจนะเนาะ เพื่อพุ่นแท้ พระนิพพาน พระนิพพานบ่อยู่ที่ใบประกาศนี่ได้เพิ่นมอบให้เป็นการยืนยันว่ามาฝึกแล้ว แต่ว่าสิได้อีหลีก็ต้องนำไปฝึกปฏิบัติให้จิตใจมันว่าง มองได้มันว่างนั่นน่ะนิพพาน ผู้ใดจมผู้ใดมาเสย มันสิมีบางโอกาสบางขณะอยู่เด้แต่ว่าน้อยๆนึง ส่วนมากถ้าตามท่านเนี่ยให้มีสติตั้งท่านเฮาก็สิบ่โกรธบ่เกลียด แต่ว่ามื้อใดมันทำบ่ทันทำมึงคือกัน พังคือกันเพราะฉะนั้น มื้อนี้จึงขอ แสดงความยินดีกับญาติโยมตลอดทั้งครูบาอาจารย์ที่ได้เสียสละมาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ได้ซึ่งมรรคผลนิพพาน ก็คือความสุขสงบร่มเย็นภายในชีวิตของเราโดยมี พระมหาอุเทนวีรวัฒโนเปิดโอกาสเป็นผู้นำพาตลอดทั้งครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ สิ